สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมเกม วันนี้ผมมีร้านมาแนะนำ Richman Shop ร้านรับเติมเกมออนไลน์ พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกรวดเร็วปลอดภัย การันตีด้วยยอดผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน และในช่วงนี้นะครับ ทางร้านก็มีบริการใหม่ สามารถเติมเกมแบบผ่อนชำระได้นานสูงสุดถึง สิบ เดือน เมื่อมียอดเติมเงินตั้งแต่ สองพัน บาทขึ้นไปนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านเนี่ยก็ยังรับบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ แอท richman shop หรือจะเติมผ่านทางเว็บไซต์ richman shop dot com ก็เติมได้ตามสะดวกเลยนะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กันกับเกม Mu Origin สาม Server Global กันอีกแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะ ที่ให้ทุกๆคนต้องรอคลิปนี้กันหลายวันเลยนะครับผม พอดีผมเนี่ยติดภารกิจสำคัญจริงๆนะ ขนาดในช่วงวันหยุดยาวเนี่ยผมก็ยังแทบจะไม่ได้หยุดเลยนะครับ แต่หลังจากที่ผมเนี่ยเคลียร์ภารกิจต่างๆเสร็จหมดแล้ว ผมก็รีบเตรียมข้อมูลเพื่อที่จะทำคลิปนี้ทันทีเลยนะและเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปมากกว่านี้เนี่ย เราไปทำความรู้จักกับสกิลใช้งานต่างๆของอาชีพ Summoner กันเลยดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะขอบ่นอะไรสักนิดนะครับผม เกี่ยวกับกิจกรรมฟุตบอลโลกอะนะ นี่เลยนะครับผม สำหรับกิจกรรมฟุตบอลโลกเนาะ มันก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะ ก็จะเป็นกิจกรรมทายผลแบบเรียลไทม์นะครับผม ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็มีเหรียญลุ้งอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ ผมเนี่ยก็ได้ไปทายผลฟุตบอลเนาะ ผลปรากฏว่าผมก็ทายถูกทั้งสองคู่เลยนะว่าใครจะเป็นผู้ชนะเนี่ย แต่ว่าผมไม่เข้าใจเงื่อนไขเกี่ยวกับอัตราการต่อรองเนาะ ผลปรากฏว่า หนึ่งหมื่น เหรียญที่ผมทายไปเนี่ยก็ศูนย์เปล่าเลยนะครับผม เพราะว่าผมไม่รู้ว่าอัตราต่อรองเนี่ยมันคืออะไรยังไงอะนะครับ ผมก็เลยใส่ไปมั่วๆเนาะ สุดท้ายก็ไม่เหลืออะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้นะผมก็เลยทำได้แค่รอกิจกรรมแจกลูกบอลสีลุ้งฟรีวันละ สี่พัน ลูกอะเนาะ ซึ่งผมก็ตั้งใจนะครับว่าหลังจากที่ผมได้ครบแล้วเนี่ยผมก็จะเอาไปแลกนะครับผมไอเทมลูกฟุตบอลในร้านค้านะ เพราะว่ากิจกรรมฟุตบอลโลกเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถ้าใครเน็ตไม่ดีหรือว่าอุปกรณ์ไม่แรงจริงๆเนี่ยโอกาสที่จะไปถึงแรงสูงสุดเนี่ยมันยากเนาะ แต่ทางทีมงานก็ไม่ได้ใจร้ายนะครับ เพราะว่าเขาก็มีลูกฟุตบอลโลกนะครับผมมาให้เราเนี่ยซื้อในร้านค้าได้ทันทีเลยนะครับ ก็จะมีราคาแบบ สี่พัน ลูกบอลลุ้งกับ หกพัน ลูกบอลลุ้งเนาะ ก็สามารถซื้อสูงสุดได้ หก ครั้งเลยนะครับ รู้สึกว่าน่าจะเอามาปลุกพลังปลุกขั้นอะไรพวกนี้ได้อะเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมที่ดวงดีนะครับ แล้วก็ทายผลได้แม่นๆเก่งๆเนี่ย มีเหรียญลุงเยอะๆเนี่ยก็แนะนำว่าเอาไปแลกพวกชุด costume ก็ได้นะ หรือว่าจะเอาไปแลกพวกไมค์ทองคำก็ได้นะครับผม เพราะว่ามันก็เท่ใช้ได้เหมือนกันนะ หรือว่าถ้าใครดวงดีจริงๆเลยเนี่ยจะเอาไปแลกสัตว์ขี่อันนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก็มีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลยนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราเนี่ยมาเข้าเนื้อหาหลักในคลิปนี้กันเลยดีกว่าเนาะ เกี่ยวกับสกิลใช้งานของอาชีพ Summoner นะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็สอบถามผมกันเข้ามาเยอะเลยว่าในเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยอาชีพนี้จะเข้ามาให้เล่นตอนไหน ซึ่งผมนี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่คิดว่าน่าจะมาภายในเดือนธันวาคมนี้แน่นอนนะ เพราะว่าที่หน้าแฟนเพจของตัวเกมเนี่ยทางทีมงานนะครับผมก็ได้เอาภาพเงาตัวละครของอาชีพ Summoner เนี่ยขึ้นมาให้ดูกันคร่าวๆแล้วนะ แสดงว่าถ้าไม่มากลางเดือนนี้ก็น่าจะช่วงปลายเดือนแน่นอนนะครับ ถ้าทีมงานเขาไม่สับขาหลอกกันนะครับผม <laughs> โอเคนะครับสำหรับอาชีพ Summoner เนี่ยเราก็สามารถแบ่งออกได้เป็นอีกสองสายนะครับ ก็จะมีสาย damage เนาะแล้วก็สายควบคุมนะครับผม ซึ่งทั้งสองสายนี้นะครับผมก็จะเหมือนกับทุกๆอาชีพเลยนะ ก็คือจะมีสกิลใช้งานพื้นฐานนะครับผมเจ็ดสกิลที่เหมือนกันเลยนี่นะครับผมเจ็ดสกิลทางด้านนี้นะ ทางด้านซ้ายมือของผมเนาะ แล้วก็จะมีอีกสามสกิลนะครับผมที่แตกต่างกันตามแต่ละสายตัวละคร ก็จะเป็นสกิลสามสกิลนี้ที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับผม และสำหรับเจ็ดสกิลตรงนี้นะครับผมที่เป็นสกิลพื้นฐานเนี่ยผมก็ได้ทำการ Evo นะครับเพื่อเพิ่มความสามารถของสกิลจากการอัปเกรดสกิลพรสวรรค์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่นะครับผมก็ไล่อัปเกรดสกิลพรสวรรค์เพื่อปลดล็อก Evolution สกิลต่างๆเนี่ยให้มันใช้งานได้ดีมากขึ้นนะครับส่วนสามสกิลตรงนี้นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะทำแยกออกมาอีกคลิปแล้วกันนะเพราะว่าแค่เจ็ดสกิลพื้นฐานเนี่ยคลิปก็น่าจะยาวพอสมควรแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สกิลแรกเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับสกิลแรกเนี่ยก็จะมีชื่อว่า Vacuum Wave นะครับรูปแบบสกิลนะครับผมก็จะเป็นการปาสกิลเวทนะครับผมเป็นรูปกากบาทจำนวนสามลูกไปยังเป้าหมายที่อยู่ด้านหน้านะครับพร้อมกับทำให้เกิดเอฟเฟกต์พื้นระเบิดรอบๆตัวละครเป็นระยะเวลาสามวินาทีนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใช้สกิลให้ดูแล้วกันนะครับผมนี่นะครับผมสำหรับรูปแบบสกิลก็จะประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมหามุมนิดนึงนะครับ อันนี้ไม่ใช่กดผิดนะครับผม <laughs> สำหรับสกิล Vacuum Wave นะครับผมก็จะประมาณนี้นะจะทำการปาสกิลเวทนะครับผมออกไปด้านหน้าสามลูกนะนี่นะครับเห็นไหมเป็นเครื่องหมายกากบาทสามลูกนะครับผมและหลังจากที่ปาไปแล้วเนี่ยสังเกตที่พื้นนะครับจะเกิดการระเบิดจำนวนสามครั้งเนาะก็คือจะระเบิดสามวิครั้งละวินาทีนะครับก็เป็นคล้ายๆกับ damage เสริมอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาดูความสามารถเสริมนะครับที่เราสามารถเลือกใช้งานให้กับสกิลนี้ได้เนาะว่ามันมีความสามารถอะไรบ้างนะครับ มาดูกันที่สกิลเสริมอันแรกนะครับผมก็หลังจากที่เรานะครับทำการไล่สกิลไปแล้วเนี่ยก็จะทำการเพิ่ม rate damage นะครับจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม วินาทีนะ damage rate เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันคือ damage อะไรนะครับผมเพราะว่าในเซิร์ฟอังกฤษกับเซิร์ฟไทยเนี่ยมันก็ใช้คำที่แตกต่างกันเนาะแต่เอาเป็นว่าคนที่เล่นอยู่เซิร์ฟเอเชียเนี่ยก็น่าจะเข้าใจสถานะหรือว่า damage ตรงนี้กันอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับมาดูกันที่ buff ที่สองนะครับผมสำหรับ buff นี้นะก็จะช่วยเพิ่มความรุนแรงให้กับสกิลนี้นะครับซึ่งถ้าเราอัพที่ขั้น max เนี่ย damage เพิ่มมาถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมแล้วก็สกิลอันที่สามนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยนะเพราะว่าจะช่วยลดระยะเวลา cooldown ของสกิลลงเนาะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้สกิลนี้ได้แบบต่อเนื่องเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยสกิลนี้นะครับผมมันก็จะมีระยะเวลา cooldown ประมาณ สามจุดห้า วินาทีนะครับแต่ถ้าเรานะครับเลือก buff เสริมเนี่ยเป็นลดระยะเวลาในการ cooldown นะจาก สามจุดห้า วินาทีเนี่ยก็จะเหลือแค่ สอง วินาทีนะครับผมก็เรียกได้ว่ากดสกิลกันได้แบบรัวๆเลยนะอันนี้ผมแนะนำเลยนะครับเป็นสกิลหากินเลยนะครับผม โอเคนะครับต่อมาเรามาดูกันที่สกิลที่สองเนาะสำหรับสกิลที่สองนะครับก็มีชื่อว่า Frostbite นะครับผมก็จะเป็นการเรียกหอกน้ำแข็งนะครับลงมาจากท้องฟ้านะโจมตีใส่ศัตรูเป็นพื้นที่วงกลมขนาดใหญ่พอสมควรเลยนะครับผมพร้อมกับทำให้ศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยติดสถานะ slow เป็นระยะเวลา สอง วินาทีนะครับสถานะ slow เนี่ยก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงเนาะโอเคนะเดี๋ยวผมจะลองกดใช้สกิลให้ดูแล้วกันนะครับผม นี่นะครับนี่กดที่สกิลโจมตีนะครับ สังเกตดูนะครับนี่มันจะมีหอกน้ำแข็งนะครับพุ่งลงมาจากท้องฟ้าเนาะเป็นพื้นที่บริเวณวงกลมนะครับผม ก็ถือว่ากว้างอยู่นะและที่สำคัญเนี่ยศัตรูที่อยู่ในระยะสกิลนะครับจะติดสถานะ slow ทำให้เคลื่อนที่ช้าลงเนาะก็เป็นสกิลที่ป่วนมากๆเลยนะครับผม โอเคนะเดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถเสริมนะที่เราสามารถเลือกใช้งานให้กับสกิลนี้กันได้เนาะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผม สำหรับความสามารถเสริมของสกิลแรกนะครับผมก็จะเป็นเอฟเฟกต์นะครับที่หลังจากที่เราทำการไล่สกิลแล้วเนี่ยมันก็จะทำการฟื้นฟูเลือดนะโอเคเดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับผม นี่นะครับกดออกมาที่การโจมตีเนาะเดี๋ยวสังเกตดูนะครับผมว่าตัวละครของผมเนี่ยจะมีเลือดเด้งเพิ่มขึ้นมานะ นี่กดไปที่สกิลนะครับเห็นไหมมันจะมีเลือดเด้งเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน หน่วยนะครับผมนี่นะเห็นไหมกดสกิลปุ๊บบวก สิบเอ็ดเค นะครับถ้าสมมุติว่าเราอัพที่ขั้น max เนี่ยผมคิดว่าเลือดมันก็น่าจะเด้งเยอะกว่านี้เนาะอาจจะประมาณสัก สองหมื่น สามหมื่น นะครับผม โอเคมาดูกันที่ buff ที่สองนะครับผมสำหรับ buff ที่สองเนี่ยหลังจากใช้งานสกิลไปแล้วนะครับมันก็จะเพิ่มพลังโจมตี สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สาม วินาทีนะครับผม โอเคเรามาดูกันที่ buff สุดท้ายนะครับผมอันนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะเพราะว่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงเนาะและถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอัพไปถึงขั้นสุดท้ายนะครับความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยน่าจะลดลงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมผมว่าเอาไว้ป่วนคนอื่นก็สนุกดีเหมือนกันนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองอัพเอามาใช้งานบ้างดีกว่าเนาะดูแล้วเนี่ยมันก็น่าสนุกอยู่เหมือนกันนะโจมตีเป็นวงกว้างเป็นวงกลมนะครับผมสมมุติว่าใครกำลังจะวิ่งเข้ามาตีเราเนี่ยแล้วเราเปิดด้วย skill นี้นะครับศัตรูติดสถานะ slow เนี่ยเราก็เลือกได้นะครับว่าจะฆ่าเขาหรือว่าจะวิ่งหนีก็ได้เนาะผมว่าเป็น skill ที่ป่วนใช้ได้เลยนะ โอเคต่อมาเรามาดูกันที่ skill ที่สามนะครับสำหรับ skill ที่สามเนี่ยก็มีชื่อว่า Hypnotize นะครับผมสำหรับ skill นี้นะครับผมก็จะเป็นการเสกวงแหวนเวทนะครับลงมาด้านหน้าพร้อมกับสะกดจิตเป้าหมายเนาะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าสถานะสะกดจิตเนี่ยมันทำอะไรได้เพราะว่าปกติผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ skill นี้เท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลองใช้ skill ด้านนอกให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับผมสำหรับ skill ที่สามนะครับ Hypnotize เนาะก็จะเป็นการสร้างวงเวทนะครับที่เป็นวงกลมนะขึ้นมาด้านหน้าเนาะทำการโจมตีศัตรูในระยะพร้อมกับทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะสะกดจิตนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสามารถเสริมที่เราสามารถเลือกใช้งานให้กับ skill นี้กันได้บ้างดีกว่าเนาะว่ามันมีความสามารถเสริมอะไรบ้างนะ สำหรับความสามารถเสริมอันแรกนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มนะครับผมอัตราต้านทาน damage ธาตุนะครับไม่แน่ใจว่าผมแปลถูกหรือเปล่านะ Increase Damage Resist น่าจะเป็นต้านทาน damage ธาตุแหละนะจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อมานะครับผม buff เสริมอันที่สองเนี่ยก็จะเพิ่มความรุนแรงให้กับ skill นี้นะครับสูงสุดเนี่ยก็เพิ่มมาถึง หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะครับส่วนสำหรับ skill buff อันที่สามนะครับอันนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเนาะเพราะว่าจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะสะกดจิตนานถึงสี่วินาทีเลยนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าสถานะนี้มันทำอะไรได้นะแต่ถ้าเกิดว่ามันหยุดศัตรูได้เนี่ย skill นี้ก็จะเป็นอะไรที่น่าใช้งานมากๆเลยนะเพราะว่าระยะ skill เนี่ยก็ถือว่ากว้างอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม โอเคนะครับเรามาต่อกันที่ skill ที่สี่เนาะสำหรับ skill ที่สี่เนี่ยก็มีชื่อว่า Spectre Walk นะครับผมก็จะเป็นการเคลื่อนที่ไปยังทิศทางที่กำหนดนะครับแล้วก็ทำ damage ไปด้วยนะพร้อมกับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะก็เป็น skill ที่เอาไว้ใช้ในการเอาตัวรอดเหมือนกับอาชีพอื่นๆนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองใช้ skill ให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันจะประมาณไหนเนาะนี่นะครับสมมุติว่าเราเคลื่อนที่อยู่นะครับหลังจากที่เรากด skill ไปแล้วเนี่ยมันก็จะพุ่งไปทางทิศทางที่เรากำหนดเนาะพร้อมกับทำ damage ไปด้วยนะแถมได้ buff ความเร็วเพิ่มขึ้นมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราลองไปดูความสามารถเสริมที่เราเลือกใช้งานให้กับสกิลนี้กันได้ดีกว่าเนาะว่ามันมี buff เสริมอะไรบ้างนะครับผมสำหรับ buff อันแรกนะครับผมก็หลังจากที่เราใช้สกิลนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เป็นระยะเวลา หนึ่งจุดห้า วินาทีนะครับแต่เราเนี่ยจะได้รับโบนัส rage damage เพิ่มขึ้นมา หกเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สี่ วินาทีเนาะพูดง่ายๆก็คือเราก็จะตีแรงขึ้นแต่ว่าเคลื่อนที่ไม่ได้เป็นระยะเวลาหนึ่งประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับผม buff ที่สองนะครับสำหรับ buff นี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวเราเองเป็นระยะเวลา สาม วินาทีเนาะผมไม่แน่ใจว่าในขั้นสุดท้ายขั้น max เนี่ยจะเพิ่มเท่าไหร่นะดูแล้วน่าจะเพิ่มประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเคนะครับต่อมาเป็น buff ที่สามนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มระยะเวลาแสดงผลของ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะก็ประมาณนี้นะครับผม โอเคเรามาต่อกันที่สกิลที่ห้านะครับสำหรับสกิลที่ห้านะครับก็มีชื่อว่า อีเดมอนเนาะจะเป็นการเสกนกเวทมนต์นะครับขึ้นมารอบๆตัวละครของเราพร้อมกับทำการโจมตีเป้าหมายในบริเวณรอบๆนะเดี๋ยวผมจะลองใช้สกิลให้ดูคร่าวๆนะครับผม นี่นะครับผมรูปแบบสกิลก็จะประมาณนี้นะหลังจากกดใช้งานนะครับผมมันก็จะมีนกเวทนะครับบินอยู่รอบตัวเราสามตัวนะและศัตรูที่เข้ามาอยู่ในระยะของสกิลเนี่ยก็จะถูกโจมตีนะครับก็ประมาณนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถเสริมนะครับที่เราสามารถใส่ให้กับสกิลนี้ได้นะว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ สำหรับ buff อันแรกนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา หก วินาทีเนาะอันนี้ขั้น max นะครับผมก็ถือว่าเพิ่มเยอะนะแล้วก็ได้ตั้ง หก วินาทีเนี่ยก็เป็น buff ที่น่าสนใจนะครับต่อมา buff ที่สองนะครับผมก็จะเป็นการเพิ่ม damage ให้กับสกิลนี้นะครับในที่ขั้น max เนี่ยเราก็สามารถเพิ่ม damage ขึ้นมาได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ต่อมานะครับเป็น buff อันที่สามนะครับผมก็จะเป็นการลดระยะเวลา cooldown ของสกิลนี้นะครับลงสี่วินาทีสำหรับในขั้น max เนาะสำหรับสกิลนี้นะครับผมระยะเวลา cooldown สกิลเนี่ยจะอยู่ที่ สิบห้า วินาทีเนาะถ้าเราใช้ buff เสริมอันนี้เนี่ยก็จะเหลือ สิบเอ็ด วินาทีนะแต่ส่วนตัวแล้วผมว่ามันก็ยังถือว่านานอยู่ดีนะครับผม โอเคต่อมาเรามาดูกันที่สกิลที่หกนะครับสำหรับสกิลที่หกเนี่ยก็มีชื่อว่า Blind Four นะครับจะเป็นการเสกปริซึมนะครับผมขึ้นมาโจมตีศัตรูแต่ว่าสกิลนี้เนี่ยจะโจมตีแบบเป้าหมายเดี่ยวนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอาไว้ใช้ในการฟาร์มมอนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะแต่ถ้าเอาไว้ใช้ในการตีบอสนะครับบอกได้เลยว่า damage รุนแรงมากๆนะรวมถึงเอาไว้ใช้ในการตีคนอื่นเนี่ยก็หวังผลได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้สกิลด้านนอกให้ดูเนาะ สำหรับสกิลนะครับผมก็จะเป็นการเรียกปริซึมนะครับผมเนี่ยขึ้นมาหนึ่งอันเนาะศัตรูที่โดนโจมตีเนี่ยบอกเลยว่าเจ็บหนักเอาเรื่องเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติมอนมาเป็นกลุ่มแบบนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อย work นะอย่างที่ผมบอกแหละมันจะโจมตีเป็นเป้าหมายเดี่ยวนะครับแต่ถ้าเอาไปตีบอสตีผู้เล่นคนเดียวอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่ามันเป็นสกิลที่น่าใช้งานอันดับต้นๆเลยนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถเสริมของสกิลนี้กันบ้างดีกว่าเนาะว่ามันมี buff เสริมอะไรบ้างนะ นี่นะครับผมสำหรับ buff อันแรกนะครับผมก็จะลดความแม่นยำแล้วก็พลังโจมตีของศัตรูลงนะครับเป็นระยะเวลาสามวินาทีนะลดลงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับขั้น max นะครับผม ต่อมานะครับ buff อันที่สองนะครับผมก็จะเพิ่มโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในการทำ damage ได้ถึงสองเท่าเป็นระยะเวลาสามวินาทีนะครับผมแล้วก็ buff อันที่สามนะครับจะทำให้เป้าหมายที่โดนโจมตีเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเป็นระยะเวลาสามวินาทีนะครับผมก็เหมือนกับ skill ล็อกขานะผมว่ามันเป็นอะไรที่ work มากๆเลยนะ skill นี้เนี่ยเอาไว้สู้กับคนอื่นเนี่ยผมว่าก็ work นะสมมุติสู้ไม่ได้เนี่ยเราก็กางปีซึมใส่เขาเขาเดินไม่ได้เราก็วิ่งหนีอะไรประมาณนี้นะก็เป็นอีกหนึ่ง skill ที่ผมว่าควรจะเอามาใช้งานนะนะ โอเคต่อมานะครับเรามาดูกันที่ skill ที่เจ็ดกันบ้างดีกว่าเนาะสำหรับ skill ที่เจ็ดเนี่ยก็มีชื่อว่า Requiem นะครับจะเป็นการอัญเชิญวิญญาณธาตุแสงนะครับมาสิงที่ตัวละครของเราก็คือจะมาเกาะอยู่ที่ไหล่ทางด้านบนแบบนี้นะครับซึ่งในขณะที่เราอยู่ในสภาวะนี้เนี่ยเราจะได้รับ buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีแล้วก็ buff เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม ผมว่ามันก็น่าจะเป็น skill ที่กดแล้วเอาไว้ไล่ฆ่าแน่ๆเลยนะเดี๋ยวผมจะลองกดใช้งานที่ด้านนอกให้ดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับสำหรับรูปแบบ skill นะครับหลังจากกดใช้งานเนี่ยมันก็จะมีวิญญาณนะครับผมที่เป็นธาตุแสงเนี่ยเกาะหลังเราอยู่นะเราจะได้ Attack Speed เพิ่มขึ้นแล้วก็ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นเนาะจะเอาไว้ไล่ฆ่าก็ได้หรือว่าจะเอาไว้วิ่งหนีก็ได้นะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยผมคิดว่าถ้ามันได้ buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีแบบเนี้ยมันต้องเหมาะสำหรับการไล่ฆ่าแน่นอนนะแต่สำหรับผมเนี่ยคงจะต้องเอาไว้วิ่งหนีนะครับ <laughs> เพราะว่าน่าจะฆ่าใครไม่ตายเนาะสายฟรีแบบผมเนี่ยเก่งกับมอนเก่งกับบอสก็พอแล้วนะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราลองมาดูความสามารถ buff ต่างๆนะครับที่เราเนี่ยสามารถใช้งานกับ skill นี้ได้บ้างเนาะว่ามันมี buff อะไรนะ สำหรับ buff อันแรกนะครับผมก็คือหลังจากที่เรากดใช้งาน skill นี้แล้วเนี่ยเราจะได้รับ Blood Suck นะครับผม เก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสี่วินาที Blood Suck เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะอาจจะเป็นคล้ายๆกับพวก Frenzy อะไรพวกนี้หรือเปล่าเนาะ ต่อมา buff อันที่สองนะครับผมหลังจากที่เราใช้ skill นี้เนี่ยเราจะได้ buff damage เพิ่มขึ้นมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาสามวินาทีนะโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็น skill ที่เอาไว้ไล่ฆ่าอย่างแท้จริงนะถ้าเราเลือก buff นี้นะครับนอกจากที่เราเนี่ยจะโจมตีเร็วแล้ววิ่งเร็วแล้วเรายังตีได้แรงขึ้นอีกด้วยนะครับก็เป็น buff เสริมอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะสำหรับสายที่เอาไว้ไล่ฆ่าโดยเฉพาะนะครับโอเคต่อมาเรามาดูกันที่ buff สุดท้ายเนาะสำหรับ buff อันที่สามเนี่ยผมก็อ่านและยังงงๆอยู่นะมันบอกประมาณว่าหลังจากที่เราใช้ skill นี้แล้วเนี่ยจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะครับเป็นระยะเวลาสี่วินาที อันนี้ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สกิลนี้แล้วเราเคลื่อนที่ไม่ได้เนี่ย แล้วเราจะไล่ฆ่าศัตรูยังไงเนาะ หรือว่ามันทำให้ศัตรูที่โดนสกิลนี้โจมตีเนี่ยเคลื่อนที่ไม่ได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ยังไงก็ลองแปลกันเอาเองแล้วกันเนาะ หรือไม่ก็เดี๋ยวรอเซิร์ฟเวอร์ไทยมันอัปเดตเข้ามาเนี่ยเราค่อยลองมาดูกันอีกทีนะครับว่าความสามารถของสกิลนี้เนี่ยสรุปแล้วมันเป็นประมาณไหนเนาะ แต่ผมคิดว่าถ้าสมมติว่าใช้แล้วศัตรูเคลื่อนที่ไม่ได้เนี่ย โอ้โห มันจะเป็นอะไรที่แบบโคตรโกงเลยนะครับ นอกจากวิ่งไม่ได้แล้วยังโดนเราไล่ฆ่าอีกนะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจนะครับ โอเคนะครับ ก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับคลิปรีวิวเกี่ยวกับรายละเอียดสกิลใช้งานพื้นฐานทั้ง เจ็ด สกิลของอาชีพ Summoner ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดว่าจะรีวิวสกิลของแต่ละสายไปด้วยเลย แต่พอได้ทำจริงๆแล้วเนี่ยรายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยทำแยกสายให้ดูกันอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะ ซึ่งผมสัญญาเลยว่าคลิปต่อไปเนี่ยไม่เกิน สาม วันแน่นอนนะ ยังไงก็ได้รับชมกันแน่นอน ส่วนในคลิปนี้เนี่ยถ้าผมแปลสกิลอะไรผิดพลาดหรือว่ารีวิวอะไรที่ไม่ถูกต้องเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยนะว่าไอ้พวกคลิปรีวิวเกี่ยวกับความสามารถตัวละครสกิลต่างๆเนี่ยผมไม่ถนัดเลยจริงๆนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ หากมีข้อมูลอะไรที่ผมแนะนำผิดพลาดไป ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำในที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ขออย่างเดียวคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพก็พอ และถ้าใครนะครับอยากจะสนับสนุน Channel Free to Play ก็สามารถทำได้โดยการกดปุ่มติดตาม แล้วก็กดปุ่มกระดิ่ง เพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็ขอตัวก่อนแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อๆไปครับ